มาตรการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ Bubble and Seal ในสถานประกอบกิจการ Bubble and Seal เพื่อการควบคุมโรค ใช้ได้กับสถานประกอบกิจการที่พบผู้ติดเชื้อแล้ว โดยแบ่งระดับการติดเชื้อเป็น 3 ระดับ ได้แก่ ระดับน้อย ระดับปานกลาง และระดับมาก สำหรับการติดเชื้อในระดับน้อย พบอัตราผู้ติดเชื้อน้อยกว่า 10% ให้ดำเนินการตามมาตรการ Bubble and Seal เพื่อการป้องกันโรค และดำเนินการเพิ่มเติมดังนี้ 1. เมื่อพบผู้ติดเชื้อ ให้แยกกัก ส่งรักษายังโรงพยาบาล หรือ Home Isolation หรือ Community Isolation ตามบริบทของพื้นที่ พนักงานที่เหลือจัดเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง หรือกลุ่มสัมผัสที่ต้องกักกันและเฝ้าระวังอาการ สามารถทำงานได้ภายใต้กลุ่มย่อยเดียวกัน ไม่ข้ามกลุ่ม 2. ค้นหาผู้ติดเชื้อในกลุ่มเปราะบางทุกคน ด้วยวิธีการตรวจ ATK หรือ RT-PCR หากผลเป็นบวก ให้ส่งรักษายังโรงพยาบาล 3. จัดทำทะเบียนรายชื่อให้กับพนักงาน กลุ่มผู้ติดเชื้อ กลุ่มผู้สัมผัส และกลุ่มปกติ 4. พิจารณาการใช้พื้นที่ส่วนรวม และการจัดเหลื่อมเวลาตามกลุ่มย่อย เช่น โรงอาหาร ห้องพักผ่อนเป็นต้น การจัดที่พักและการเดินทาง กรณีจัดที่พักในโรงงาน เน้นการจัดกลุ่มย่อยตามโซนที่พัก งดการรวมกลุ่มสังสรรค์ และอาจจัดให้มีร้านค้าสวัสดิการภายในพื้นที่ กรณีจัดที่พักในชุมชน กลุ่มผู้สัมผัส พักตามโซนที่จัดให้ ตามมาตรการกักกันโดยไม่ข้ามกลุ่ม กรณีพักที่บ้าน กลุ่มผู้สัมผัส ให้แยกกักกันที่บ้าน เน้นการเว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย และงดใช้ของร่วมกันกับสมาชิกภายในบ้าน สำหรับการเดินทาง ในกรณีโรงงานมีรถรับส่ง ควรจัดรถตามกลุ่มความเสี่ยง และควบคุมกำกับการเดินทาง หากเดินทางโดยรถประจำทาง ให้เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาการเดินทาง และหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ กรณีรถส่วนตัว ให้ปฏิบัติเช่นเดียวกับการเดินทางโดยรถประจำทาง และไม่แวะออกนอกเส้นทาง สำหรับการติดเชื้อในระดับปานกลาง คือ พบอัตราผู้ติดเชื้อมากกว่า หรือเท่ากับ 10% ของพนักงานทั้งหมด ให้ดำเนินการเช่นเดียวกับมาตรการควบคุมโรคระดับน้อย และให้เพิ่มระดับการดำเนินการดังนี้ 1. จัดเตรียมสิ่งสนับสนุนให้แก่พนักงาน ได้แก่ อาหาร 3 มื้อ พร้อมจัดให้มีการเหลื่อมเวลาการรับประทานอาหาร ที่พัก ที่กักตัว โรงพยาบาลสนาม และระบบรักษาความปลอดภัย 2. ควบคุมกำกับการเดินทางรถรับส่ง และเตรียมพร้อมแผนยกระดับสู่มาตรการ Bubble and Seal ระดับมาก ระดับมาก พบผู้ติดเชื้อตามเกณฑ์ 2 ใน 3 ข้อดังนี้ 1. พบอัตราผู้ติดเชื้อมากกว่า10%ของพนักงานทั้งหมด 2. จำนวนผู้ติดเชื้อมากกว่า 100 คน 3. พบการติดเชื้อของพนักงานต่อเนื่องนานกว่า 14 วัน ในจำนวน 28 วัน ให้ดำเนินการเช่นเดียวกับการควบคุมผู้ติดเชื้อในระดับน้อยและระดับปานกลาง โดยเพิ่มระดับความเข้มงวดในการควบคุมดังนี้ 1. จัดที่พักให้กับพนักงานทั้งกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มสัมผัส ให้สามารถทำงานได้ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด และไม่ข้ามกลุ่มย่อย 2. จัดที่พักหรือศูนย์พักคอยสำหรับผู้ติดเชื้อกลุ่มผู้ป่วยสีเขียว 3. ประสานโรงพยาบาลคู่ปฏิบัติการในการรักษาให้คำปรึกษาและระบบการส่งต่อสำหรับพนักงานกลุ่มผู้ป่วยสีเหลืองหรือสีแดง 4. ควบคุมยานพาหนะและการเดินทาง 5. จัดสวัสดิการและสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่พนักงาน 6. ดูแลสุขภาพใจ 7. เร่งรัดการฉีดวัคซีนให้แก่พนักงาน ดังนั้นแล้ว แนวทางมาตรการ Bubble and Seal เพื่อการควบคุมโรคระดับน้อย สถานประกอบกิจการ รักษาผู้ติดเชื้อและกักกันกลุ่มเสี่ยงสูง หรือกลุ่มผู้สัมผัส ส่วนกลุ่มปกติสามารถทำงานได้โดยไม่ข้ามกลุ่ม รวมทั้งพิจารณาการใช้พื้นที่ส่วนรวม และการจัดเหลื่อมเวลาตามกลุ่มย่อย สำหรับการควบคุมโรคในระดับปานกลาง ให้โรงงานเพิ่มการจัดเตรียมสิ่งสนับสนุน และแผนการยกระดับสู่มาตรการ Bubble and Seal เพื่อการควบคุมระดับมาก หากพบการติดเชื้อในระดับมาก ให้โรงงานจัดหาที่พักให้ผู้ปฏิบัติงานที่ติดเชื้อ โรงพยาบาลสนาม และควบคุมพาหนะการเดินทาง รวมทั้งมีการควบคุมกำกับการดำเนินการอย่างเข้มงวด ทั้งหมดนี้ ข้อดีของการทำ Bubble and Seal เพื่อการควบคุมโรคคือ พนักงานที่เหลือในกลุ่มที่มีการติดเชื้อ และกลุ่มย่อยอื่น ๆ สามารถทำงานได้ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด กิจการดำเนินการต่อไปได้ ภายใต้การบริหารจัดการทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถควบคุมการระบาด และลดการติดเชื้อภายในสถานประกอบกิจการ และชุมชนโดยรอบ
ในท้ายสุดแล้วทั้ง2มาตรการไม่ว่าจะเป็น Bubble and Seal แบบป้องกันหรือ Bubble and Seal แบบควบคุม ปัจจัยสำคัญคือสถานประกอบกิจการจะต้องดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังจึงจะควบคุมโรคและลดการแพร่เชื้อได้ ความสำคัญของการสื่อสารทำความเข้าใจให้กับพนักงานเพื่อให้เกิดความร่วมมือและปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะส่งผลให้สถานประกอบกิจการสามารถเผชิญและผ่านวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปได้ หากสถานประกอบกิจการและพนักงานทุกคนให้ความร่วมมือกันในการดำเนินการตามมาตรการ Bubble and Seal อย่างเคร่งครัดและต่อเนื่อง ก็จะส่งผลดีต่อสถานประกอบกิจการเอง จะได้สามารถดำเนินกิจการของตัวเองต่อไปได้ พนักงานก็จะปลอดภัยมีงานทำไม่ต้องหยุดงาน ชุมชนก็จะห่างไกลจากโรค อีกทั้งเป็นการฟื้นฟูเสริมสร้างเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วยครับ
Bubble and Seal ปกป้องได้ ควบคุมไว แรงงานปลอดภัย เศรษฐกิจไทยเดินหน้า